เอ้ย เอ้ย มึงเดินชนกูทำไมวะ เฮ้ย อย่าไปดื้อไง อี มึงเจอสแตนกู ฮะ มึงก็เป็นผู้ใช้สแตนงั้นเหรอ เฮ้ย โย่ สแตนกูฉันยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย ชื่ออะไรดีวะ กูก็ไม่ได้ตั้งเหมือนกันเว้ย ไอ้สุกไล สแตน ความสามารถสแตนกูเนี่ย คือหมัดสายฟ้า อุ้ย เชี่ยว อะเฮือ ความสามารถสแตนของฉันน่ะ มันมีแต่ปืนทั้งนั้นเลย ปืนเหรอ ใช่แล้ว ปืน ซึ่งความสามารถมันใช้ที่แขนขวา Yes. ปล่อยแสงเลเซอร์ เฮ้ยอะ เฮ้ย นี่แน่ ย่า เฮ้ย ย่า โอรา โอรา ย่า ฮึชอ ฮึซา เฮ้ย เฮ้ย นี่แน่ เออ โอ้โห โอ้ย อะไรวะน่ะ ยังไม่ตายของกูยังไงเล่า ก่อนจะมาสู้กันมึงอ่านบทหรือยังเนี่ย ไหนว่าบท นี่ไงน่ะ ร่วงแล้วน่ะ ไหนขออ่านดิ กูอ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้นกูไม่ต้องอ่าน ไหนวะ โอ้ ดูเป็นเพื่อนกันนี่เอง โอเค จับมือ จับมือ เออ จับมือ เออ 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 จับมือ เออ ไป และการเดินทางของไอ้สองตัว ไอ้ฟักทองกับไอ้แตงโมก็เริ่ม เฮ้ย กูอ่านบทมึงแล้ว มึงเป็นตัวร้าย ไหนสแตนมึงเล่า อะฮือ อะฮือ สแตนมึงล่องหนสินะ โอ้ มันมาแล้ว เฮ้ย โอรา เพียว อะฮือ เอ้ย ตัวเล็กแสดงว่าต้องมีหลายตัว ไม่ กูมีตัวเดียว เอา ชวา ยิงกระสุน เฮ้ย สปิว เฮ้ย หยุดเวลานี่ หยุดเวลานี่ แล้วกูก็หลบ นี่เรา เฮ้ย ความสามารถสแตนมันมีสองอย่างเลยเหรอ ใช่ กูหยุดเวลาได้ อะเฮ้อมันหยุดเวลามันต่อยกูอะเฮ้อเฮ้อเฮ้ออะเฮ้อ เฮ้ออะเฮ้อแอะเอะ ตาย แล้วเราว่าไปอยู่ทะเลทรายตอนไหนเนี่ย กูเคลื่อนย้ายมึงมาด้วยพลังหยุดเวลาของกู โอ้พลังหยุดเวลามึงขนาดนี้เลยเหรอ ใช่พลังหยุดเวลากูสุดยอดเลยอะ ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปเอ้ยมึงอย่าดีดดิ ฟิวฟิวฟิว ฟิวฟิว นี่เอ้ยจะเหยียบหัวกูแล้วเฮ้ยนี่แน่ โฮ้ยโฮโฮ เอ้ยฉันมองเห็นสเต็กพวกแกชอบแกคือผู้ใช้สเต็กนะ นั่นไงศัตรูมันมาแล้ว เดี๋ยวขอทำท่าโพสกันเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว จะท่าโพสแบบนี่แน่ เฮ้ยโอ้โห มันนี่แหละท่าโพสกู นั่งยองๆแล้วก็เอามือชี้ข้างบน นี่ ย่อ เดี๋ยวขอทำด้วยเฮ้ย ย่อ ทำไมท่ายืนมันคุ้นๆวะ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันมึงไปเอาท่ายืนมันจะเข้าเลยนี่หว่าเฮ้ยมึงพอเลิกทำท่าเดี๋ยวนี้ โอเคเริ่มสู้ได้แล้วจงออกมา บิ๊กโรเบิร์ต ไอ้เหี้ย Stand ตัวแม่งยังใหญ่ ไม่เป็นไรได้เจอ Stand แบบกู Stand กูใช้หมัดเหมือนกัน เฮ้ยย่า เฮ้ยถ้าเกิดสู้ไม่ได้กูก็จะใช้การหยุดเวลานี่แหละ โป้ เฮ้ยมันตบตัวกูลงพื้นอย่างง่ายเลยไอ้เหี้ยกระแทกด้วย ไม่เป็นไรถึงจะจัดการ Stand มันไม่ได้ก็จัดการจากร่างต้น เรียบร้อยจัดการร่างต้นมัน Stand ก็หายแล้ว โคตรง่ายเลย อ่ะเฮ้ยไอ้ Stand เปรตมึงเอา ส้วนตีนมากระแทกหัวกู Stand มันหายไปแล้วนี่จัดการร่างต้นได้ Stand ก็หายไป ไฟฟ้ามันช็อตนี่หว่า เพื่อนมึงเอาไฟฟ้าเปล่าไม่กูอยากได้ไฟฟ้า กูแพ้ไฟฟ้า เฮ้ยมันมาอีกแล้วโอ้ย มันกิโล จึงออกมา Stand กูชื่ออะไรวะกูลืมบายบายเฮ้ย นี่โอ้โห ตัวมันใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้คราวนี้กูขอจัดการร่างต้นเอง เฮ้ยโย่ เฮ้ย ชิด ซ ยะชีสมึงจะใช้ท่าไม่ตายเลย เออใช้ท่าอื่นยังดี เฮ้ยยะ ยิงปืน โอ้โห ปืนยิงโคตรยากเลย กูทนไม่ไหวแล้ว จะยิงมึง ย่า เป็นไงเล่า ย่า ย่า ไอ้ห่านี่แม่งทนไฟว่ะ ย่า ไม่เป็นไรทนไฟกูไม่สน ท่าอื่น เฮ้ย ยิงปืน วิสตูมไอ้เหี้ย โอ้โห ท่านี้แรงจริง โอ้โห โคตรแรงเลยท่านี้ ตัวมึงเนี่ยเก่งกว่าตัวกูเยอะเลย10 ล้านเท่าหลายเท่าเลย ใช่พวก skill ปืนใหญ่นั่นน่ะยิงทีป้องเดียวพ่อง พ่องตาย ยิงทีพ่องตายอ่ะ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 ยิงทีตายอ่ะหาเลย ใหญ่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  เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยตีแม่ง เอออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นพลังควบคุมจากที่ไกลๆ ฉันไม่ใช่ผู้ช่วยสเตนแต่ฉันคือผู้มีพลัง อย่าแปลงร่าง เฮ้ยย่อ ไอ้เหี้ยตัวใหญ่ ไปเลยจิกเกิดเอง แต่มันไม่มีร่างต้นนะดิร่างต้นมันแปลงร่าง และตัวก็หนาซะด้วย และแม่งไททันเกาะ ไททันเกาะใครมันจะไปสู้วะ เอาย้ายกล้องไว้ตรงนี้โอเค เฮ้ยทำงี้ดี อย่างนี้อ๋อคิดออกแล้ว กูจะเข้าร่าง Stand กู ส่วนมึงก็เข้าร่าง Stand มึง เข้าใจไหมเดี๋ยวกูสอนวิธีนะ เฮ้ยชึบ ก็คืออย่างนี้ จับไปที่หลัง Stand แล้วก็พุ่งเฮ้ย เข้ามาแล้ว โอเค เปิดโหมดหมัดสายฟ้าทลายหิน หมัดสายฟ้าทลายหินเขามีแต่สายน้ำไอสัตว์ เอ้ยโอเค หมัดกูติดไฟแล้ว เอานี่เสริมพลังให้เอาไป พลังไป ไปไป ไป เฮ้ยย่อ โฮเซ่ โอ้โห ไททันนี่มันต่อยโคตรแรงเลย โช โอ้ เฮ้ยชิ ชา เฮ้ยจะเตะกูเลยนี่ได้นี่ได้ ชีส ฮุสชิว ย่าเฮ้ยย่า จ้ะ โอ ร่า นี่นะ ฟิ วอะเฮือ พีช แบบแป๊บแป๊บแป๊บตัวติดไฟฟ้าฟีบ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  เฮ้ยเปิดโหมดเอาจริง ชิบหายแล้วมึงไปช็อตมันมันเลยเปิดโหมดเอาจริงเลย
น้องจุ๊โอ้ยกินข้าวนี่เดี๋ยวหมูปิ้งเนี่ย